สดใสเริ่มต้นวันใหม่อยู่อย่างคนสูงวัยหัวใจไม่เคยแก่ ทำตัวสดชื่นกระปี้กระเป๋าแต่เตรียมดูแล หัวใจให้แจ่มใส ตรวจเช็คจิตใจให้แข็งแรงออกกำลังฟิตร่างกายในโลกใบใหม่ยังต้องเรียนรู้กันต่อไป ท่องเที่ยวโรงเรียนออนไลน์พบปะเพื่อนญาติมิตร เดินสายทำบุญ พอปลูกต้นไม้เล่นอินเทอร์เน็ตคบเพื่อนในเฟซบุ๊ก แชร์แชทเล่นไลน์ ว่างนั่งสมาธิกันโลกบางครั้งก็วุ่นวายเรียนรู้กับสิ่งใหม่สนุกเข้าไว้ได้ทุกครา สุขกายสุขใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการชาญชรา รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะ คุณผู้ชมคะ 40 ประเทศทั่วโลกค่ะ ได้นำนวัตกรรมนะคะ อย่างหนึ่งมาใช้จัดการกับปัญหาของผู้สูงอายุ ที่เราเรียกกันว่าธนาคารเวลาค่ะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะธนาคารเวลาคืออะไร แล้วมีส่วนช่วยให้กับผู้สูงอายุนั้นตอบโจทย์ได้อย่างไรสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับผู้สูงอายุได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกับ แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณภรณี ภู่ประเสริฐค่ะ ผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะ ประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะคะ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เนตร หงษ์ไกลเลิศ โครงการศึกษาการพัฒนารูปแบบ และกลไกการดำเนินงานธนาคารเวลารองรับสังคมผู้สูงวัยในเขตเมืองตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะตอนแรกต้องให้ท่านผอ.อธิบายให้เราฟังนิดนึงค่ะว่า
สวัสดีครับ
โครงการธนาคารเวลาคืออะไรคะ
ค่ะธนาคารเวลานะคะเป็นการแลกเปลี่ยนคำว่าธนาคารเนี่ยก็คือต้องมีการแลกกันแต่ธนาคารเวลาเนี่ยจะเป็นการแลกเปลี่ยนแทนที่จะเป็นเงินก็เป็นเวลา
ค่ะ ค่ะ
แทนเพราะฉะนั้นการแลกเนี่ยมันก็จะเกิด เครือข่ายเกิดการปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็เราเชื่ออยู่บนพื้นฐานแนวคิดเรื่องนี้เนี่ยว่าเวลาของทุกคนมีค่าเท่ากัน
ค่ะ
1ชั่วโมงของคนอาชีพหนึ่งกับ1ชั่วโมงอาจจะเป็นอาชีพรับจ้างใช้แรงงานกับกลุ่มที่เรียนจบสูงๆนะคะ1ชั่วโมงก็มีเวลามีคุณค่าเท่ากัน
เรามีเวลาเท่ากัน
ใช่มีเวลาเท่ากันค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นการเปรียบเทียบคุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่จะต้องเท่ากันนะคะซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยอย่างที่น้องปลาบอกใช้กัน
ค่ะ ค่ะ
40 ประเทศทั่วโลกนะคะแล้วก็จากผลการศึกษาของท่านอาจารย์เนตรเองก็ชี้ให้เห็นว่าทำกันหลายประเทศทั้งยุโรปทั้งแอฟริกาเอเชียเองก็ทำหลายประเทศค่ะที่สนใจรับแนวคิดนี้เข้ามา
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะเราจัดตั้งขึ้นเพื่ออะไรคะ
ค่ะ สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมสูงอายุแล้ว
อืม ค่ะ
การเป็นสังคมสูงอายุแล้วกำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ คือตอนนี้เราก็มีประชากรสูงอายุเยอะมากแล้วนะคะ 17 ล้านคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ 11 ล้านคนก็ถือว่าเยอะมากๆการที่มีผู้สูงอายุกลุ่มหนึ่งอยู่ตามลำพัง
อืม ค่ะ ค่ะ
10% เนี่ยอยู่ตามลำพังอาจจะสมรสกันแล้วก็ไม่มีลูกหรืออาจจะไม่ได้แต่งงานเลยด้วยซ้ำไปนะคะ
อืม ค่ะ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะโดดเดี่ยวเหงาสักหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นการนำเครื่องมือตัวนี้เข้ามาใช้ในเมืองไทยเนี่ยก็เป็นการตอบจุดแข็งของประเทศไทยที่มี วิธีคิดเรื่องความเอื้อเฟื้อดูแลกันและกัน
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องจิตอาสากันอยู่แล้วในสังคมไทยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งแทนที่จะรอให้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ การช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ก็จะเป็นระบบที่เข้ามารองรับมากขึ้น ก็จะรู้ว่าใครต้องการความช่วยเหลืออะไร และสามารถจะใช้ศักยภาพของตัวเอง ใช้ความสามารถของตัวเองซึ่งมีกันอยู่ทุกคนนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือบุคคลอื่นได้ยังไง เพราะฉะนั้นธนาคารเวลาเนี่ยก็จะช่วยทำให้สังคมเนี่ยเกื้อกูลกัน
ค่ะ
เอื้อเฟื้อดูแลกันและกัน เป็นสังคมที่ไม่ทอดทิ้งกัน
ค่ะ
ในต่างประเทศก็จะใช้คำว่าเป็นเพื่อนบ้านช่วยเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ
เป็นค่ะก็ดูแลกันค่ะ
ค่ะทีนี้อยากทราบว่ากิจกรรมต่างๆพอฟังชื่อแล้วธนาคารเวลาต้องสนุกแน่ๆเลยท่านผอคะกิจกรรมต่างๆหรือว่าหลักการทำงานเราทำอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะทุกคนต้องเป็นสมาชิกก่อนที่จะมาเริ่มแลกเปลี่ยนกันได้เนี่ยทุกคนก็จะเป็นสมาชิกและอาจจะมีการตั้งกติกาขึ้นในแต่ละธนาคาร
อา ค่ะ ค่ะ
ว่าเราจะรับทุกคนที่อยู่ในเป็นเพื่อนบ้านของเราในระดับชุมชน หรือเป็นเพื่อนในองค์กรหรือเป็นเพื่อนที่ไหนก็แล้วแต่นะคะก็ตั้งกติกาขึ้นมาว่าเราจะยอมรับเงื่อนไขอะไรได้บ้างในการเป็นสมาชิก หลังจากนั้นก็จะเกิดการแลกกันก็อาจจะต้องมีเช็คลิสต์สักหน่อยว่าเราทำอะไรเป็น
อืม ค่ะ
ซึ่งความสามารถนั้นก็จะเป็นความสามารถพื้นฐาน
ค่ะ หลากหลายแต่ละคนมีความสามารถไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อ่านหนังสือเข้าไปช่วยบิดนวดหรือว่าไปรับขับรถรับส่งหรือตัดต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เราทำได้เราก็อาจจะต้องลงบันทึกลงไปก่อนเพื่อจะให้อีกฟากหนึ่งที่เขาอยากจะเป็นผู้ถอน
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
หรือเป็นผู้รับบริการเนี่ยเลือกใช้ตามความต้องการนะคะว่าวันนี้ อยากได้คนรับไปส่งปากซอยจังเลย
ค่ะ
มีเพื่อนอีกคนก็
อาสา
อาสาไว้อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการจับคู่กัน
อืม อืม
ระหว่างผู้ให้แล้วก็ผู้รับโดยที่ไม่ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้หรือผู้รับเพียงอย่างเดียวค่ะก็เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับในคนเดียวกันค่ะ
ค่ะฝั่งที่ท่านผอได้เล่ามาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการขับเคลื่อนการดำเนินงานเนี่ยไม่ใช่แค่คนในชุมชนเท่านั้นท่านผอบอกว่ามีองค์กรด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราทำงานลงพื้นที่จริงๆแสดงว่าไม่ใช่แค่ชุมชนอย่างเดียวตามออฟฟิศต่างๆหรือว่าองค์กรต่างๆเราก็ไปด้วยเหรอคะทีนี้ มาคุยกับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเนตรกันบ้างนะคะว่าการลงพื้นที่จริงๆเราทำอะไรบ้างเราไปพื้นที่ไหนกันบ้างคะ
ครับ ครับ โครงการเนี่ยครับสืบเนื่องมาจากที่ทางผอ.ภรณีได้สนับสนุนโครงการเรื่องการพัฒนารูปแบบและกลไกการดำเนินงานธนาคารเวลารองรับสังคมสูงวัยในเขตเมือง
ค่ะ
ซึ่งโครงการเนี่ยครับอาจารย์ดร.กุลธิดาจันเจริญเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการเราทำงานอยู่ด้วยกันแต่ว่าในการลงพื้นที่เราเลือกเขตภาษีเจริญ
ค่ะ
ไม่ใช่เริ่มต้นด้วยศูนย์เพราะว่าเขตภาษีเจริญเองก็ครั้งหนึ่งเมื่อ5ปีที่แล้วเราก็ได้รับการสนับสนุนจากสสส.เหมือนกันทำเรื่องพัฒนาพื้นที่สุขภาวะ
อืม ค่ะ
งั้นเรามีแนวคิดว่าการทำธนาคารเวลาเนี่ยครับคงจะต้องบังคับไม่ได้เราอยากได้การมีส่วนร่วมของชุมชนจริงๆเพราะฉะนั้นภาษีเจริญเนี่ยครับเราเริ่มที่เราเชิญพื้นที่ทั้งหมด
อืม
ชุมชนเองเนี่ยมี54ชุมชน
ค่ะ
มีพื้นที่มีหน่วยงานอื่นๆที่เป็นภาคีเครือข่ายเราเชิญมา60พื้นที่นั่งคุยกัน
อืมค่ะ
แล้วก็ใครอยากเข้ามาร่วมยินดีเลย
ค่ะ
เขาก็นั่งคุยเสร็จปุ๊บครั้งแรกพอหลังจากที่เราจบครั้งแรกเนี่ยครับมีคนที่อยากจะรันต่ออยากทำงานด้วยก็ประมาณ30พื้นที่
ค่ะ
แต่ใน30พื้นที่เราต้องการความชัดเจนว่าเขาจะทำงานธนาคารเวลาต่อกับพวกเราได้อย่างมั่นคงและว่าอย่างต่อเนื่องไหมเราพูดคุยเรามีหลักเกณฑ์เรามีเงื่อนไขต่างๆจนกระทั่งสุดท้ายครับ
ค่ะ
พอเขารู้แล้วว่าเขามีเงื่อนไขอะไรบ้างเขาอาสาและเขาสมัครกันจริงๆเนี่ยมี7พื้นที่
ค่ะ
7พื้นที่นำร่องในเขตภาษีเจริญ
อืม
ที่เหลือ
ค่ะ
อีก40กว่าพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังอยู่ด้วย
อืม
เราบอกว่าถ้ายังไม่พร้อมไม่เป็นไรแต่เราไม่ได้ตัดเขาออกเชิญเข้ามาอยู่กับเราทำงานร่วมกันจัดตั้งเป็นคณะกรรมการธนาคารเวลากลางของเขตภาษีเจริญ
ค่ะ
ใน7พื้นที่ที่เราเริ่มรันไปเริ่มเล่นเริ่มทำงานด้วยกันเนี่ยครับทั้งที่เหลือเนี่ยก็มาช่วยกันช่วยกันทำงานกับพวกเราเพราะฉะนั้นทั้ง7พื้นที่เราเริ่มงานแล้วก็ผลตอบรับเนี่ยครับ7พื้นที่นี้เองเนี่ยจะมีชุมชน7ชุมชน6 ชุมชนและอีก1พื้นที่ก็คือเป็นบริษัทแกมมาซึ่งตรงนี้ครับที่เมื่อสักครู่ผอ.บอกว่าไม่เฉพาะชุมชนเท่านั้นมันยังมีอื่นๆด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้7พื้นที่เนี่ยครับเราเริ่มจากที่เลิศสุขสมชุมชนเลิศสุขสมชุมชนศิรินและเพื่อนชุมชนของรัฐภาชีชุมชนจันทรังสีชุมชนพูนบำเพ็ญและชุมชนวัดจันทร์เขต1หมู่ 3ณตอนนี้เรามีเสียงตอบรับทั้ง7พื้นที่นี้ค่อนข้างดี
ค่ะค่ะ ค่ะ
ใน7พื้นที่นะครับเราเริ่มจากการที่เราต้องให้ความรู้ก่อนความรู้สร้างความรู้ความเข้าใจไม่งั้นต่อไม่ได้เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยครับเนื่องจากว่าพอเขาได้รับความรู้แล้วและถ้าไม่มีอะไรต่อยอด
ค่ะ อืม
เขาก็คล้ายๆกับ
ก็จะหยุดชะงักแค่ตรงนั้น
ไม่เห็นตัวอย่างใช่พอสร้างความเข้าใจเสร็จปุ๊บชวนเลย
อืมอืมอืม ค่ะ
ชวนทำ
ค่ะ
ชวนตั้งมันขั้นที่2คือเราตั้งคณะทำงาน ขึ้นยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยครับชุมชนและสุขสมนะครับเราให้ความรู้ 2-3 ครั้ง 4-5 ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ ดีถ่องแท้
อืม
งั้นเราเริ่มจัดการว่าถ้าอย่างนั้นเรามาตั้งคณะทำงานกันไหม
อืม
ป้าตั้งเลยครับชุมชนเลิศสุขสมเนี่ยจะเป็นชุมชนผู้สูงอายุซะเยอะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุก็ป้าทั้งนั้นเมื่อกี้ท่านผอ.บอกว่าจะมีแอปพลิเคชันจะมี
ค่ะ ค่ะ
ป้าบอกว่าอย่าเอามาให้ป้าป้าใช้มือสมุดบันทึกอะไรพวกนี้ครับแต่ว่า
<laughs> พ่อยังไม่ถนัดค่ะ
ใช่ใช่แต่สุดท้ายพอคุยไปคุยมาป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าจะชวนเยาวชนมาป้าจะชวนมาแล้วเอาเยาวชนเนี่ยเข้ามาเล่นพวกนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเล่นไปด้วยกันตรงนี้ครับก็เป็นภาคีหนึ่งที่เราพยายามที่จะสร้างการมีส่วนร่วมซึ่งชุมชนเลิศสุขสมเนี่ยเริ่มมีการแลกเวลากัน
อา ค่ะ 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 อืม
เริ่มมีแลกทักษะกันบ้างพอสมควร อีกชุมชนหนึ่งครับศิรินและเพื่อนเนี่ยเริ่มจากเขา ค่อนข้างที่จะทันสมัยหน่อยเขาเรียกร้องแอปพลิเคชันเขาอยากได้เพราะว่าถ้ามีการ
อืม
รวบรวมทักษะ ประสบการณ์กันแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันจะ match กันได้มันจะจับคู่กันได้ง่ายขึ้นเขาก็เลยขอตอนนี้คณะทำงานเขาเริ่มเข้มแข็งครับพอเริ่มเข้มแข็งแล้วเราก็คิดว่าเราจะเดินต่อได้ด้วยส่วนอีก
ค่ะ อืม
4-5 ชุมชน แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่จะอยู่ในขั้นทำความเข้าใจละตั้งคณะทำงานละ
ค่ะ
เรากำลังเริ่มเดินไปด้วยกันตอนนี้ประมาณ 4-5 เดือน 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับเราก็ไม่ได้หยุดถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิด
ค่ะ
เรามีวิธีการประชุมทางไกล
อืม
เรามีการพูดคุยกันในพื้นที่ลงพื้นที่จริงๆแต่ว่าเรารักษาระยะห่างตรงนี้ครับเนื่องจากว่าสสสเองก็เข้มเรื่องนี้เหมือนกันเนาะเราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดมาผลกระทบแต่ว่าเราก็ทำงานร่วมกันตอนนี้ทำไปได้ประมาณนี้ครับท่านคุณน้องปลาครับ
ค่ะ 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 แล้วภูมิภาคอื่นๆล่ะคะตอนนี้พื้นที่นำร่องเป็นเขตภาษีเจริญแล้วก็
ถ้างั้น ค่ะ
แลดูว่าผลตอบรับก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยทีเดียวพื้นที่อื่นๆที่เขารออยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้ที่สสสสนับสนุนเนี่ยก็จะมีประมาณ50แห่งนะคะ
ค่ะ โอ้โห
50 แห่งเนี่ยท่
อืม
นี่เกือบทั่วประเทศเลยนะคะ
านอาจารย์เนตรพูดถึงภาษีเจริญที่เป็นตัวอย่างนะคะแต่ในกรุงเทพความจริงมี10กว่าชุมชนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ มีทั้งสัมพันธวงศ์นะคะอาจารย์ที่ทำเยอะแล้วก็ห้วยขวางวังทองหลางแล้วก็
ใช่ ใช่ชัวร์ดึก
อืม
ยังมี setting อื่นๆอีก10กว่าแห่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
นอกนั้นอีก30กว่าแห่งก็จะเป็นในต่างจังหวัด
ค่ะ
ก็จะมีตัวอย่างดีๆที่เชียงใหม่
อ
ครับที่สารพี
ที่สารพีใช่
ืม
ที่สารพี
ไหมคะเป็นที่พูดถึงกันเยอะมากค่ะก็ผู้บริหารหลายท่านเข้าไปดูแล้วก็ประทับใจว่าคล้ายกับในต่างประเทศมากคือสามารถจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับชุมชนในหลายมิติค่ะทำให้คนที่เคยอยู่บ้านใครบ้านมันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันเขาบอกว่ากำแพงบ้านที่สูงขึ้นอาจจะไม่มีความหมายอีกต่อไปในชุมชนเมื่อมี
<laughs>
อืม
ธนาคารเวลาเข้าไปใช้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ
ค่ะ ก็เราเริ่มจากเล็กๆที่ท่านอาจารย์พูดก็คือเริ่มจากพื้นที่ที่สนใจก่อน
ครับ
ค่ะ
เห็นประโยชน์สนใจรู้จักและเข้าใจเครื่องมือตัวนี้
อืม ค่ะ อา
ว่าจะเอาไปใช้ในการทำอะไรบ้างเราอาจจะมีธนาคารความดีธนาคารต้นไม้ธนาคารอื่นอีกหลายแบบแต่ธนาคารเวลาเนี่ยก็คืออีกรูปแบบหนึ่งที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์และถ้ามีสมาชิกพื้นที่อื่นๆเห็นว่าสำคัญเห็นว่าดีสสก็พร้อมที่จะส่งทีมวิทยากรเข้าไปหรือว่าให้คู่มือหรือซอฟต์แวร์อื่นๆเข้าไปช่วยนะคะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นก็ ถ้าเห็นประโยชน์ด้วยกันก็คิดว่าเราก็จะสนับสนุนตัวแนวทางการทำงานเรื่องธนาคารเวลาเพราะเราเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกแล้วก็กับพื้นที่ที่ได้เลือกเครื่องมือนี้ไปใช้ค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาคีเครือข่ายที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันมีหน่วยงานอะไรบ้างคะ
อืมครับ
ค่ะสสส.อาจจะเป็นแค่หน่วยงานหนึ่งนะคะเจ้าภาพหลักจะเป็นกรมกิจการผู้สูงอายุของกระทรวงพม.
อืม
อืมค่ะ
ครับครับ
ซึ่งได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติด้วยนะคะธนาคารเวลาเนี่ยเป็นหนึ่งในวาระแห่งชาติซึ่งได้ประกาศไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี
อืม
2562 แล้วปีกว่าแล้วค่ะแล้วเรา
ครับ
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะรับเอาแนวนโยบายที่เป็นวาระแห่งชาติมาเริ่มดำเนินงานในองค์กรแบบสสส.เราก็เริ่มจากเล็กแล้วก็ขยายผลไปในพื้นที่ที่สนใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะต่อไปในอนาคตเรามีแนวทางในการดำเนินงานขยายไปพื้นที่ไหนเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
หากสนใจนะคะอาจารย์
ครับครับจริงๆ
<laughs> หากสนใจเราก็พร้อมที่จะแชร์ตัวเครื่องมือที่เรามีค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ ครับจริงๆมันจะมีส่วนหนึ่งครับที่เราบอกว่าถ้าสนใจจะเข้ามาร่วมธนาคารเวลาได้อย่างไรถ้าเราแบ่งเป็น2ระดับระดับแรกถ้าระดับรายบุคคลเนาะสมมุติว่าผมสนใจแล้วมีสมาชิกเป็นมีสมาชิกมีธนาคารเวลาอยู่เนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้เลยแล้วก็บอกว่าอยากเป็นสมาชิก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะมีกระบวนการมีการจัดการปฐมนิเทศมีการทำกระบวนการทั้งหลายแหละแล้วก็สมัครแล้วก็มีการแลกทักษะอะไรนั้นอันนี้เป็นระดับสมาชิก
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นสมาชิกแล้ว ไม่มีธนาคารเวลาอยู่ในพื้นที่ทำยังไง
ค่ะอืม
รวมตัวกันเลยครับ
ค่ะ
3คน5คน8คน
อ๋อ
เราไม่เน้นปริมาณต้อง50ต้อง80ไม่ใช่เราเริ่มก่อนเริ่มจากเล็กๆ5คน8คน10คนนั่งคุยกันถ้าพร้อมปุ๊บลองหาหน่วยงานที่สนับสนุนหรือหน่วยงานที่หรือพื้นที่ที่เคยทำแล้วเนี่ยครับแล้วเราจัดตั้งร่วมกันเพราะฉะนั้นการจัดตั้งธนาคารเวลาเนี่ยมีใจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
และอยากทำ
แจ้งความจำนงมาเรายินดีเลย
แล้ว ได้ ครับ
ค่ะ
คุยได้เลยแล้วตัวในตัวชุมชนเองเนี่ยสามารถที่จะจัดตั้งได้โดยตัวของเขาเองถ้าเขามีประสบการณ์
ค่ะ
อาจจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างชุมชนเริ่มการจัดตั้งถ้าเขามีการดูงานหรือว่าการแลกเปลี่ยนเนี่ยครับเขาจะรู้ว่าขั้นตอนต่างๆเป็นยังไงเขาสามารถจะจัดตั้งได้เอง
ค่ะ
ในส่วนของการสนับสนุนเนี่ยเพื่อบางทีเนี่ยค่อยๆมาทีหลังก็ยังได้อยู่เนื่องจากว่าส่วนเนี่ยครับมันถ้ามีใจเมื่อไหร่ปุ๊บมันเดินไปได้
อืม
มันเดินไปได้อย่างต่อเนื่องจริงๆ
ค่ะ
ครับ
เท่าที่ฟังมาสนุกสนานมากๆเลยแต่ละพื้นที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้ความสนใจแต่เชื่อค่ะว่าระหว่างทางอาจจะต้องเกิดปัญหาแล้วก็อุปสรรคบ้างอาจารย์คะมีข้อขัดข้องหรือข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะระหว่างทางที่เราดำเนินการ
ครับ ครับ ปัญหาอุปสรรคอย่างแรกเลยเนี่ยทั่วประเทศเลย
อืม
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องจิตอาสา
ค่ะ
ครับ เขาบอกว่าถ้าธนาคารเวลามา
ค่ะ
เป็นระบบแรกเนาะแลกประสบการณ์ทำคนนี้ทำนั้นแลกกันเขาบอกว่าระบบจิตอาสาของบ้านเราจะหายไปนั่นหมายถึงว่าทุกคนกำลังมีใจอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
ค่ะ
แต่ว่าธนาคารเวลาเนี่ยครับหลังจากที่เราคุยกันละ
อืม
เราศึกษากันมาเราแลกเปลี่ยนอะไรกันเยอะแล้ว ธนาคารเวลาเนี่ยเป็นจิตอาสาที่มีระบบ
ค่ะ
ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยครับเราให้เราไม่ต้องการก็ได้ก็เป็นธนาคารเก็บไว้ในธนาคารกลางซึ่งรูปแบบต่างๆเนี่ยครับแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันที่เมื่อสักครู่บอกผอ.บอกว่ามีพื้นที่นู้นพื้นที่นี้
อืม
รูปแบบต่างกันแต่ว่าแนวคิดเดียวกันเช่นเพื่อนบ้านช่วยเพื่อนบ้าน
ค่ะ ค่ะ
1แลกก่อน1ต่อ1แลกกันพวกนี้จะมีหลักคิดเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของเรื่องรายละเอียดเนี่ยจะต่างกัน
ค่ะ
อย่างเช่นเลิศสุขสมเนี่ยครับตอนนี้เขาตั้งธนาคารกลางธนาคารเวลากลางของเลิศสุขสม
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราไม่เคยบอกว่ามันมีตรงนี้แต่เขาบอกว่าอาจารย์ทำอย่างนี้ได้ไหม
อืม
แล้วแต่ว่าป้าลองคิดเลยครับถ้ามันไม่หลุดไปจากแนวคิดกลางเนี่ยป้าทำได้หมดเพราะฉะนั้น7 พื้นที่ในภาษีเจริญเนี่ย
อื ม ค่ะ
ก็จะมีแนวคิดที่ต่างกันแต่ณตอนนี้ครับเราเห็นเรื่องจิตอาสา
ค่ะ อืม
สามารถที่จะมาทดแทนจะเป็นส่วนหนึ่งของธนาคารเวลาได้
ค่ะ
แต่จะมีระบบเมื่อไหร่มีระบบคือถ้าจิตอาสาเราเก็บธนาคารอาจจะเก็บเวลาไว้ในธนาคารเราจะดึงมันออกมาใช้เมื่อเราจำเป็น
ค่ะ
ถ้าไม่จำเป็นเราใช้ไหมเราไม่ใช้ก็ได้พอเสร็จสุดท้ายเราไม่ใช้เราบริจาคให้กับส่วนกลาง
อืม ค่ะ
ธนาคารเวลากลางก็จะเอาไปช่วยคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือคนที่เป็นสมาชิกแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำต่อได้ไม่มีแรงไม่มีตรงนี้ธนาคารจิตอาสา
อืม
เรื่องจิตอาสาจะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้เกี่ยวข้อง
ค่ะ อยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างนิดนึงเหมือนที่เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันในเรื่องของตู้ปันสุขทีนี้การที่เราจะมีจิตอาสาสมมติว่าถ้าหากว่าคุณลุงคุณป้าเดินเข้าไปหยิบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเดินเข้าไปหยิบน้ำแต่อยากจะตอบแทนทำยังไงได้บ้างคะ
ครับ ตรงนี้ครับเราสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนโดยธนาคารเวลา
โดย ค่ะค่ะ
ถ้าเราไปรับมาอย่างเดียวปุ๊บก็จบเนาะ
อ่า ก็เป็นแค่ผู้รับ
หยิบเสร็จ แล้วกลับไป
ค่ะค่ะ
เป็นไปได้ไหมว่าพอหยิบเสร็จปุ๊บเฮ้ยตู้รกจัง
อ่า
จัดทั้งหน่อยไหม
อ่า
โอ้ตู้สกปรกเอาผ้ามาช่วยกันเช็ดหน่อยไหมเพราะมันจะเป็นการแลกเปลี่ยนกันตัวนี้ครับแนวคิดของธนาคารเวลาเป็นแบบนี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
มีทักษะอะไรมีประสบการณ์อะไรมาแลกกัน
ค่ะ
ซึ่งสักครู่ผอ.ก็บอกว่ามาแลกกันเสร็จปุ๊บถ้าจับคู่ด้วยกันได้เมื่อไหร่นั่นคือเกิดการแลกเปลี่ยนเกิดกิจกรรมขึ้นตรงนี้ครับถ้าถามว่าย้อนมาว่าเมื่อก่อนนั้นเรามีปัญหาเรื่องจิตอาสานะตอนนี้เราเชื่อว่าธนาคารเวลาไม่ได้เป็นจิตไม่ได้เป็นปัญหาละเรื่องจิตอาสามันเป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสาด้วยซ้ำไปอีกส่วนหนึ่งนะครับปัญหาเนี่ยครับคือถ้าเราเริ่มแค่ให้ความรู้อย่างเดียวธนาคารเวลาจะไม่สำเร็จธนาคารเวลาต้องเริ่มให้ความรู้เริ่มปฏิบัติเริ่มลงมือปฏิบัติโดยที่มีกลุ่มคนที่มีแนวคิดกลุ่มคนที่มีจิตอาสาเริ่มทำกันจริงๆจังๆแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เกิดเป็นรูปธรรมมีการแลกเปลี่ยนกันตลอดเวลามันจะเกิดความสำเร็จในที่สุดครับก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ
นี้ครับ
ถ้าหากว่ามีผู้ที่สนใจ ติดต่อผ่านทางช่องทางใดคะท่านผอ.
ค่ะช่องทางแรกก็น่าจะเป็น Facebook นะคะพิมพ์ว่าธนาคารเวลาภาษาไทยเลยค่ะค่ะก็จะเจอกับช่องทางที่เราใช้ในการสื่อสารข้อมูลต่างๆของเครือข่ายที่ทำงานเรื่องนี้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะหากสนใจก็สามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลแล้วก็ขอตัวช่วยจากเราที่เรียกว่าคู่มือต่างๆนะคะ
ค่ะ ธนาคารเวลาง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เบอร์ 062 591 9614 นะคะค่ะ
ค่ะเราทุกคนมีเวลาเท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วเราจะบริหารเวลาตรงนี้ให้มีประโยชน์ได้มากที่สุดอย่างไรนะคะนอกจากเราจะมีในส่วนของสสสเองเนี่ยเป็นเสมือนพี่เลี้ยงในการดูแลนะคะผู้สูงอายุทุกท่านแล้วนะคะเราก็ใช้สังคมในการขับเคลื่อนและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือสถาบันครอบครัวถูกต้อง
ใช่ อืม
ค่ะ
ไหมคะที่เราจะร่วมกันค่ะขับเคลื่อนนะคะธนาคารเวลาของเราให้ประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะคะก็จะทำให้ผู้สูงอายุของเรานั้นมีความสุขในทุกๆเวลานั่นเองค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณ
ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเช่นเคยค่ะช่วงรู้ให้เชี่ยววันนี้เรามีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะส่วนจะเป็นความรู้อะไรนั้นไปติดตามในช่วงรู้ให้เชี่ยวค่ะ
รู้ให้เที่ยว
ปัญหาน้ำหนักลดในผู้สูงอายุเป็นปัญหาที่พบได้มาก เมื่อไปพบแพทย์มักตรวจพบว่ามีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น อาการปวดเมื่อยตามตัว หรือเบื่ออาหาร และมักเป็นอาการที่ไม่เฉพาะเจาะจง นอกจากจะมีอาการอื่นๆร่วมนั้น ยังอาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยา ซึ่งเป็นเรื่องปกติในผู้สูงอายุ อย่างไรก็ตาม การได้รับการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดจะช่วยลดปัจจัยเสี่ยงที่เกิดจากการมีโรค และสามารถรักษาได้อย่างทันท่วงที โดยปกติผู้ชายทุกคนจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในช่วงอายุ 40-50 ปี ขณะที่ผู้หญิงจะมีน้ำหนักตัวขึ้นสูงสุดระหว่างอายุ 50-60 ปี หลังจากนั้นผู้ชายจะสูญเสียเนื้อเยื่อของร่างกาย ส่วนที่ไม่ใช่ไขมันไปเร็วกว่าผู้หญิง ทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นเพศชาย มีน้ำหนักลดได้เร็วกว่าผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิง ทั้งนี้เกิดจากกล้ามเนื้อของแขนขาจะลดปริมาณลง ขณะที่ไขมันในบริเวณลำตัวจะเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ไขมันที่บริเวณใบหน้าจะลดจำนวนลง ทำให้ใบหน้าของผู้สูงอายุจะแลดูแก้มตอบ และด้านข้างของศีรษะบริเวณขมับลีบเล็กลง แต่ถ้าน้ำหนักลดลงจากเดิม 5% ภายในระยะเวลา 6-12 เดือน ถือว่าอาจมีสาเหตุทางการแพทย์อย่างอื่น ที่ไม่ใช่แค่ความชราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นฟันและเหงือกผิดปกติ ทำให้เจ็บปวดขณะกิน หรือรับรสได้ไม่ดี ส่งผลให้เบื่ออาหาร การกลืนลำบาก ผู้สูงอายุมักไอ จาม สำลักอาหาร หรือเมื่อกลืนแล้วรู้สึกว่าอาหารติดอยู่ในหน้าอก สาเหตุอาจมาจากความผิดปกติที่หลอดอาหารเอง เช่น มีเนื้องอกของหลอดอาหาร หรือหลอดอาหารตีบตัน หรือมีอะไรมากดทับหลอดอาหารจากทางด้านนอก ซึ่งควรปรึกษาแพทย์โดยเร็วที่สุด มีอาการท้องร่วงเรื้อรัง โดยเฉพาะหลังอาหาร แต่สุขภาพโดยทั่วไปค่อนข้างดี ส่วนใหญ่เกิดจากการทานอาหารชนิดที่มีกากอาหารมากเกินไป โดยกากอาหารที่มีอยู่ในลำไส้จะไม่ถูกย่อย แต่จะดูดน้ำเข้ามาไว้ กระตุ้นให้เกิดอาการถ่ายเหลวหลังอาหารได้ เกิดจากโรคประจำตัว เช่น โรคหลอดลมอุดกั้นเรื้อรัง ภาวะหัวใจวาย โรคมะเร็ง ภาวะจิตซึมเศร้า เป็นต้น โดยพบว่ามะเร็งเป็นสาเหตุของน้ำหนักลดในผู้สูงอายุได้ราว 20% สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุน้ำหนักลดลงได้มาก ยังเกิดขึ้นได้จากภาวะสมองเสื่อม และผลข้างเคียงจากการใช้ยา แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด หากผู้สูงอายุมีน้ำหนักลดลง ก็ควรได้รับการปรึกษาจากแพทย์เพื่อวินิจฉัย และทำการรักษาต่อไป
คุณผู้ชมสามารถติดตามเกร็ดความรู้แบบนี้ได้ในทุกๆสัปดาห์ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ว่าธนาคารเวลาจะมีค่าเสมอ หากเราบริหารจัดการเวลาทุกนาทีให้มีค่าและมีประโยชน์ในทุกๆวันค่ะ วันนี้รายการชาญชราหมดเวลาลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใจอย่างนี้อยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชรา อยู่ได้อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างชาญชรา อยู่อย่างชาญชราอายุว่าเป็นเพียงตัวเลขในเมื่อหัวใจเรายังคงเปี่ยมด้วยพลัง ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา ชีวิตเริ่มต้นอีกครั้ง เรียนรู้ก้าวเดินต่อไปอย่างชาญชรา